วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบ้านสวยอีกแล้วจ้า บ้านในตัวเมืองนะคะ ราคาอยู่ที่ 2.39 ล้านบาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ มีบริเวณรอบบ้าน ภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือของแถมนะคะ เป็นผ้าม่านโปร่งม่านทึบในห้องน้ำแยกส่วนชัดเจนโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ทุกคนลายกระเบื้องสวยอบอุ่นมินิมอลมากๆเลย ส่วนครัวนี้นะคะก็กว้างขวางทำกับข้าวสบายใจไปเลย ในห้องนอนนะคะก็สว่างไสวไม่อบไม่อ้าวเลย ทั้งสองห้องนะคะ ม่านยาวถึงข้างล่าง ห้องโถงนี้นะคะ ก็กว้างขวางทำกิจกรรมครอบครัวได้เลยตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมอยู่เลยจริงๆ เรียกได้ว่าถ้ากู้ผ่านแล้วนะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาสอบถามปุ๋ยได้เลยนะคะ ยินดีบริการเรื่องสินเชื่อนะคะ พาไปกู้เองทุกขั้นตอนค่ะ ปรึกษาสอบถามได้ที่เบอร์ 0644566235 นะคะ ปุ๋ยเองนะคะ โทรมากันได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะอ๋อลืมแจ้งโปรนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วทักปุ๋ยมาได้ส่วนลดไปเลยทันที 100,000 บาทนะคะ จากราคาบ้าน 2.39 ล้านบาท ซื้อวันนี้นะคะ ลดทันที 100,000 บาทไปเลยค่ะ ราคาประเมินได้เต็มนะคะทุกคนข่าวดีมากๆ เมื่อเรามีบ้านสวยๆอยู่ก็เหมือนได้ยกระดับชีวิตตัวเอง กลับมาจากทำงานเห็นบ้านตัวเองแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจ ใครเป็นเหมือนปุ๋ยบ้าง ยกมือขึ้นหน่อยนะคะ ดูคลิปจบแล้วรีบทักกันเข้ามาได้เลยนะ รออยู่ค่ะ